Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Eden Lake หาดนรก สาปสวรรค์ หนังในปี 2008 ครับ หนังระทึกขวัญเอาตัวรอด ใครที่ชอบหนังแนวนี้ห้ามพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจครูสาวที่รักเด็กและสอนเด็กๆที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอและแฟนหนุ่มสตีฟได้นัดช่วงหยุดยาวเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนกัน โดยการไปเที่ยวครั้งนี้ สตีฟกะว่าจะขอเจนแต่งงานด้วย สตีฟจึงพาเจนไปที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง ที่เป็นเหมืองเก่าที่ถูกน้ำท่วมและปล่อยแบบนี้มานานแล้ว แต่บรรยากาศสวยมาก สตีฟติดใจ เพราะเขาเคยไปเที่ยวมาก่อน จึงชวนเจนไปพักผ่อนที่นี่ ทั้งคู่จึงขับรถไปสถานที่นี้อีกเมืองหนึ่ง พวกเขาก็ได้มาถึงเมืองนี้ขณะติดไฟแดง แล้วเปลี่ยนเป็นไฟเขียว ก็มีแก๊งเด็กขี่จักรยานตัดหน้าเกือบชนเข้าแล้วทำให้สตีฟหัวเสีย พวกเขาได้แวะดื่มอะไรนิดหน่อยที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเมืองนี้ไม่ค่อยต้อนรับเขาสักเท่าไหร่ ทั้งคู่ได้นั่งดื่มที่บาร์ข้างนอก ก็เห็นเด็กๆวิ่งเล่นกัน จนเห็นคนเป็นแม่ตบหน้าเด็กอย่างแรงและไล่ให้กลับบ้าน เหมือนมันจะเป็นเรื่องปกติของคนแถวนี้ไปเลย เจนก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร พอรุ่งเช้าทั้งคู่ก็ได้เดินทางต่อ สตีฟขับรถตามถนนเข้าไปในป่า จนมาเจอเขตก่อสร้างที่ปิดทางเข้า จนพวกเขาต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอีกทางหนึ่ง แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เล็กมาก ตรงเข้าไปในป่าลึก จนพวกเขามาเจอทะเลสาบแสนสวย ที่พวกเขาจะมาพักผ่อนในคืนนี้ สตีฟและเจนต้องจอดรถทิ้งไว้ เดินเท้าต่อเข้าไปในป่า จนไปเจอเด็กคนหนึ่งที่ชื่ออดัม เขาเข้ามาจับหนอนผีเสื้อ และเป็นเด็กที่อยู่แถวๆนี้ เจนจึงเข้าไปทัก แต่เด็กก็บอกไปว่า แม่ไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า สตีฟและเจนจึงออกเดินทางต่อจนไปถึงทะเลสาบและหาดที่พวกเขาจะได้นอนอาบแดดและพักผ่อนกัน ขณะทั้งคู่พักผ่อนกันอยู่นั้น ก็มีเด็กสองคนก็เดินมาที่ชายหาด และเขาไปหาเรื่องเด็กที่ชื่ออดัม และไล่เด็กคนนั้นไป ขณะที่ทั้งคู่นอนพักผ่อนอยู่นั้น ก็มีหมาเข้ามาเห่าทั้งคู่จนตกใจตื่น และเป็นหมาของพวกเด็กเจ้าถิ่นแถวนี้ ตั้งกลุ่มเปิดเพลงเสียงดัง ห่างจากทั้งคู่ไม่ไกลมากนัก สตีฟจึงขอตัวลงไปเล่นน้ำ ส่วนเจนก็นอนบนชายหาด พอสักพัก ไอ้หมาตัวเดิมมันก็วิ่งมาหาเจน และเห่าเธออีกรอบ สตีฟเห็นอย่างนั้น เขาจึงเข้าไปเตือนพวกเด็กๆ แต่เหมือนพวกนี้ไม่ยอมฟังสตีฟและไล่เขาออกไป ส่วนผู้หญิงในกลุ่มก็ทำท่าทีกวนประสาทสตีฟและไล่เขาออกอย่ามายุ่ง สตีฟจึงต้องเดินกลับมา เพราะไม่อยากมีเรื่องกับเด็ก เจนได้บอกให้เปลี่ยนไปที่อื่น แต่สตีฟไม่ยอม เพราะพวกเรามาถึงก่อนพวกแก๊งเด็ก พอสักพักพวกแก๊งเด็กก็เดินกลับ และเดินผ่านพวกสตีฟและเจน พวกมันทำท่าทีกวนประสาททั้งคู่อีก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กางเต็นท์เพื่อจะได้ค้างคืนที่นี่ พอตกดึกทั้งคู่จะเข้านอน ก็เหมือนมีคนอยู่นอกเต็นท์สตีฟจึงออกดู แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร พอรุ่งเช้าเจนก็ไปดูกับข้าวที่จะทำกินกัน มันก็บูดเสียไปหมดแล้ว พวกเขาจึงต้องขับรถไปหาอะไรกินในเมือง ทั้งคู่ได้ไปถึงรถ สตีฟได้ถอยรถจนไปเหยียบขวดแก้วแตก จนเกิดยางรั่วขึ้น สตีฟรู้เลยว่าเป็นฝีมือพวกแก๊งเด็กนั้นแน่ๆ สตีฟจึงทำการเปลี่ยนล้อและขับรถเข้าไปในเมือง ไปเจอพวกแก๊งเด็ก พวกมันตะโกนล้อเลียนเขาว่ายางรถเป็นไงบ้าง สตีฟจึงขับรถไล่ตาม แต่ก็เข้าไม่ได้เพราะเป็นถนนแคบ เจนจึงบอกไปว่าเราหาอะไรกินดีกว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกเด็กๆ พวกเขาถึงร้านอาหารได้ถามเด็กเสิร์ฟไปว่าพ่อแม่พวกเด็กปั่นจักรยานแถวนี้ พอรู้จักพวกเขาบ้างหรือเปล่า เด็กเสิร์ฟได้ตอบแต่ว่าไม่ใช่ลูกฉัน และสตีฟก็ไม่ได้คำตอบอะไรเพิ่มเติม สตีฟและเจนก็ได้กินอาหารเช้าเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้ขับรถออกมาเพื่อจะกลับไปที่เต็นท์ แต่ก็บังเอิญมาเจอจักรยานพวกแก๊งเด็กที่บ้านหลังหนึ่ง สตีฟจึงเข้าไปในบ้านเพื่อไปหาพ่อและแม่ของพวกเด็กๆ สตีฟเข้าไปถึงบ้านแต่ก็ไม่มีใคร พอเดินเข้าไปในตัวบ้าน ก็ยังไม่มีใคร จนมีคนเข้ามาในบ้าน ส่วนสตีฟก็เห็นอย่างนั้น เขาจึงวิ่งขึ้นไปชั้นสองของบ้าน และนี่คือพ่อของเบส เด็กที่เป็นหัวหน้าแก๊ง พ่อของเบสได้ยินเสียงที่ชั้นสอง เขาจึงตะโกนขึ้นไป นึกว่าลูกชายตัวเอง แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ เขาจึงเดินขึ้นไปบนชั้นสอง ส่วนสตีฟก็มองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นพวกเด็กๆเล่นอยู่ข้างนอก สตีฟจึงต้องปีนหน้าต่างเพื่อที่จะออกจากบ้านหลังนี้ เดี๋ยวจะโดนจับ พอสตีฟออกมาจากบ้านได้ เขาจึงรีบวิ่งไปหาเจน และรีบขับรถออกไป สตีฟจึงบอกกับเจนไปว่า ไม่ขอยุ่งกับเด็กพวกนี้ เราไปสนุกกับวันหยุดของเราดีกว่า พอมาถึงทะเลสาบทั้งคู่ก็พากันเล่นน้ำและพักผ่อนในวันหยุดอย่างเต็มที่ เจนได้มองหาที่พวกเขาเก็บทุกอย่างไว้ในถุงนั้น ทั้งกุญแจรถกระเป๋าตังค์ตอนนี้มันหายไปหมด ตอนนี้สตีฟเริ่มกังวลแล้วว่ารถของเขาอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ เขาและเจนจึงรีบไปดู รถได้หายไปแล้วทำให้สตีฟต้องหัวเสียอีกครั้ง ทั้งคู่จึงต้องออกเดินเท้า จนมาเจอพวกแก๊งเด็กที่ขับรถสตีฟพุ่งชนพวกเขาดีที่สตีฟและเจนหลบได้ทัน พวกแก๊งเด็กก็ขับรถหนีไป สตีฟและเจนจึงต้องออกเดินเท้าไปต่อ จนตกดึกทั้งคู่ก็ได้ไปเจอพวกแก๊งเด็กที่กำลังตั้งกลุ่มกันอยู่ สตีฟจึงเข้าไปหาพวกแก๊งเด็ก และขอกุญแจรถคืน ทั้งกระเป๋าตังค์และโทรศัพท์ แต่เหมืองเบส หัวหน้าแก๊ง มันก็บอกแต่ว่าไม่ได้อยู่กับพวกเรา สตีฟและกลุ่มเด็กก็เกิดการทะเลาะกันขึ้น เด็กในกลุ่มชักมีดออกมา และหมาก็กระโจนใส่สตีฟจนมีดพาดไปแทงหมาตาย ส่วนเบสมันก็โยนกุญแจรถให้สตีฟไป ทั้งคู่ได้กุญแจมาแล้ว พวกเขาจึงต้องรีบวิ่งหนีออกจากกลุ่มเด็กนั้นทันที และวิ่งจนมาเจอรถของพวกเขา แต่เบสหัวหน้าแก๊งมันไม่ยอมจบง่ายๆ มันจึงสั่งให้ทุกคนไล่ตามจับสตีฟและเจน จึงเกิดการไล่ล่ากันขึ้น สตีฟและเจนจึงขับรถหนี แต่ปัญหาก็คือพวกเขาอยู่ในป่า ถนนก็ไม่มี และก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องขับไปทางไหน สุดท้ายเจนและสตีฟก็ขับรถไปชนขอนไม้ กิ่งไม้แหลมทะลุกระจกรถ จนตัวของสตีฟติดที่รถออกไม่ได้ สตีฟจึงสั่งให้เจนหนีไปก่อน ไปหาคนมาช่วย เจนจึงออกไปจากรถและออกไปซ่อนตัว ส่วนสตีฟก็โดนพวกแก๊งเด็กจับตัว พอรุ่งเช้า เจนก็กลับมายังรถ เธอก็เห็นรอยเลือดหยดเป็นทาง เธอจึงเดินตามรอยเลือด จนเดินมาเจอกลุ่มของเด็ก และเจอสตีฟที่โดนมัดด้วยลวดหนาม สตีฟอ้อนวอนให้ปล่อยเขา แล้วเขาจะไม่เอาเรื่อง แต่เหมือนว่าเบสมันจะไม่ทำตาม และยิ่งใช้ความรุนแรงมากขึ้น แต่เด็กคนอื่นๆก็ไม่ได้เห็นด้วยที่ทำแบบนี้ แต่ก็ต้องทำตามน้ำไป เบสมันจึงหยิบมีดออกมา แล้วเอาไปให้เพื่อนในกลุ่ม แล้วสั่งให้จัดการสตีฟ เขาจึงต้องจำใจเอามีดไปกรีดแขนสตีฟ และเบสมันก็สั่งพวกยิงในแก๊งถ่ายวิดีโอไว้ด้วย เบสมันสั่งให้ทุกคนจัดการสตีฟ แต่เด็กบางคนมันก็ไม่ค่อยเต็มใจ แต่ก็ต้องทำตามเบส ส่วนเจนก็ต้องยืนดูสตีฟถูกทำร้ายโดยที่เธอก็ช่วยอะไรสตีฟไม่ได้ สุดท้ายพวกมันก็เห็นเธอจนได้ พวกแก๊งเด็กจึงปั่นจักรยานตามเธอ และปล่อยสตีฟอยู่คนเดียว เขาจึงจัดการแก้มัดออกมาได้ ส่วนเจนก็วิ่งหนีสุดชีวิต จนเธอเอากิ่งไม้ขวางทางจักรยาน จนพวกแก๊งเด็กเสียหลักล้มไป เธอวิ่งจนมาถึงเขตก่อสร้าง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ เธอวิ่งไปดูที่สำนักงาน ก็เจอวิทยุอยู่ข้างใน แต่มันก็ถูกล็อกเข้าไปไม่ได้ เธอจึงใช้ไม้เขี่ยจนมันตกแตก พวกแก๊งเด็กก็มาถึงพอดี พวกแก๊งเด็กก็รู้เลยว่าเธอต้องอยู่ที่นี่แน่นอน เบสจึงสั่งให้อีกคนกลับไปเฝ้าสตีฟ ส่วนเจน เธอก็พยายามออกจากประตู แต่เสื้อของเธอนั้นติดที่ประตู เธอจึงต้องจำเป็นต้องทิ้งเสื้อ พวกเด็กๆเดินมาถึงหน้าประตู และเห็นเสื้อของเจน พวกมันจึงพังประตูเข้าไป แต่ก็ไม่เจอเธอ และเด็กอีกคนก็เดินมาแต่ก็ไม่เจอใคร พอเธอขึ้นไปซ่อนบนหลังคา หลังจากนั้นเด็กที่วิ่งไปดูสตีฟก็โทรกลับมาหาเบส ว่าเขาหนีไปแล้วไม่อยู่แล้ว เบสจึงสั่งทุกคนตามจับสตีฟและเจนให้ได้ ส่วนสตีฟก็เดินมาถึงรถแบบทุลักทุเลและเลือดเต็มตัว เขาเปิดท้ายรถแต่เสียงสัญญาณกลับดังไปทั่ว ตอนนี้พวกแก๊งเด็กมันได้ยินเสียงจึงปั่นจักรยานตามเสียงไป สตีฟจึงรีบเก็บข้าวของเอากระเป๋าพยาบาลน้ำดื่มประแจและรีบออกจากที่นี่ สตีฟได้วิ่งมาเรื่อยๆเขารู้สึกว่ามีคนตามหลังเขามา สตีฟจึงหลบที่ต้นไม้ใหญ่ก็มีคนตามหลังเขามาจริงๆแล้ววิ่งเข้ามาใกล้ๆสตีฟตีไปเต็มแรงและเป็นเจน ดีที่เธอยังหลบทันไม่อย่างนั้นโดนเข้าไปเต็มๆ เจนเห็นสภาพของสตีฟอย่างนั้นเธอจึงพยุงสตีฟแล้ววิ่งหนีไป จนมาเจอกระท่อมริมน้ำ ทั้งคู่จึงเข้าไปซ่อนตัวในนั้น เจนทำแผลให้สตีฟ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนแทงที่จุดสำคัญและเป็นเส้นเลือดใหญ่เลือดไหลไม่หยุดแต่เจนก็ไม่ยอมสิ้นหวังเธอก็พยายามทำแผลให้และเธอก็ได้ไปเจอกับกล่องแหวนในกระเป๋าเสื้อของสตีฟสตีฟได้บอกกับเธอว่า ผมขอพ่อแม่คุณแล้วเหลือแค่คุณ ตอนนี้แก๊งเด็กก็ปั่นจักรยานจนมาถึงกระท่อม พวกเด็กมันจึงเข้าไปดูในกระท่อม แต่ก็ไม่เจอใครเห็นแต่รอยเลือดเต็มพื้นไปหมด ส่วนเจนและสตีฟก็ได้ลงไปซ่อนตัวใต้กระท่อม แต่ดูเหมือนว่าอาการของสตีฟจะแย่ลงเขาไม่ค่อยได้สติ พอสักพักพวกแก๊งเด็กก็ได้ออกไปจากที่นี่เจนและสตีฟก็ได้ขึ้นมาจากน้ำ สตีฟไม่สามารถขยับตัวได้แล้วหมดแรงจากการเสียเลือดมากเธอจึงจำเป็นต้องทิ้งสตีฟไว้ที่นี่ เพื่อไปหาคนมาช่วยเธอได้หยิบเอาแหวนขึ้นมาใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายและนี่คือคำตอบของเธอว่าเธอตกลงจะแต่งงานกับสตีฟและให้สตีฟเข้มแข็งเข้าไว้ เจนจึงออกวิ่งสุดชีวิต จนมาเจอเสาไฟฟ้าแรงสูง เธอจะตามเสาไฟฟ้าแรงสูงนี้ไปเรื่อยๆจนเธอวิ่งไปเรื่อยๆจนไปเหยียบเอาเศษไม้แหลมเข้าเต็มเท้าเธอรู้สึกด้วยความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก จนเธอเดินต่อไปไม่ได้จึงต้องคลานไปซ่อนตัวเพื่อที่จะเอาเศษไม้นี้ออก และสุดท้ายเธอก็สามารถเอามันออกมาได้และเธอก็ได้คลานไปเรื่อยๆจนไปเจอเด็กที่ชื่ออดัม เด็กที่เจอกันตอนแรก เธอจึงบอกให้เด็กพาไปหาคนช่วยให้หน่อยหรือพาออกจากที่นี่เพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมือง เจนจึงเดินตามเด็กที่ชื่ออดัมไป จนมาถึงจุดที่แม่ของอดัมจะมารับอดัมได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเจนจึงบอกให้โทรศัพท์หาตำรวจให้หน่อยแต่อดัมไม่ยอมโทรหาตำรวจจนเธอต้องเข้าไปแย่งโทรศัพท์ พวกแก๊งเด็กก็มาถึงอดัมได้หลอกเธอมาให้แก๊งเด็กพวกนี้ และเธอก็โดนตีหัวจนสลบไปพอเธอตื่นขึ้นมาเจนก็โดนพวกแก๊งเด็กจับมัดพร้อมกับสตีฟที่ได้ตายไปแล้วยิ่งทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากทำไมเธอต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย พวกมันใช้น้ำมันราดตัวเธอและสตีฟกะว่าจะเผาเธอทั้งเป็น เบสมันบังคับให้อดัมจัดการเผาเธอซะ อดัมต้องทำตามแบบไม่เต็มใจ สุดท้ายก็จุดไฟเผาทั้งคู่ จนเชือกที่มัดตัวเธอขาด เจนจึงหนีออกมาจากกองเพลิงได้ และเจนก็วิ่งหนีไปได้ เบสมันขู่เธอว่าถ้าไม่กลับมา มันจะเผาอดัมทั้งเป็น มันเอายางรถและราดน้ำมันไปที่ตัวของอดัม แล้วจุดไฟเผาอดัมทั้งเป็น อดัมต้องร้องด้วยความเจ็บปวด ส่วนเธอก็วิ่งจนมาเจอแผนที่ เธอจึงใช้ไม้ตีกระจกจนแตกและเก็บแผนที่เอาไว้ เจนได้ยินเสียงพวกเด็กในแก๊งกำลังวิ่งมาทางนี้ เจนจึงเข้าไปซ่อนในถังขยะขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น แต่ก็ไม่มีทางเลือก เจนจึงเข้าไปซ่อน พอสักพักพวกมันก็มาถึง ได้ยืนคุยกันได้สักพัก พวกมันก็ได้ออกเดินตามหาเจนต่อ เธอจึงออกมาจากถังขยะ และเจนได้เอาเศษแก้วมาทำเป็นอาวุธเพื่อป้องกันตัวเอง ถ้าไม่ตอบโต้คืน เธอก็อาจจะตายได้ จนมีเด็กในแก๊งคนหนึ่งเห็นเธอ และเดินตรงมาหาเธอ ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะรู้สึกผิดที่ทำแบบนี้กับเธอ แต่เจนก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความแค้น เจนจึงใช้เศษกระจกเสียบไปที่คอของเด็กคนนั้น จนเลือดไหลไม่หยุด จนเขาขาดใจตาย พอตกดึกพวกเด็กในแก๊งก็เห็นศพของเพื่อนตัวเองที่โดนฆ่า ทุกคนต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยกเว้นเบสหัวหน้าแก๊งเด็ก เด็กในแก๊งจะโทรหาให้คนมาช่วย แต่เบสมันไม่เห็นด้วย มันจึงจัดการซ้อมเพื่อนของตัวเอง ส่วนเด็กผู้หญิงในกลุ่มก็กลัว จึงวิ่งหนีไป เจนจึงวิ่งมาเจอรถที่ขับผ่านมาพอดี เธอได้รับการช่วยเหลือโดยเด็กที่ขับรถมา เป็นพี่ชายของเด็กในแก๊ง เขาขับรถมาเพื่อตามหาน้องตัวเอง พวกเขาขับรถจนมาถึงเขตก่อสร้าง คนขับได้ลงไปจากรถเพื่อไปเรียกน้องชายของตัวเอง เจนเห็นโอกาสที่จะหนี เธอจึงกระโดดไปยังฝั่งของคนขับ และขับรถหนีไปด้วยความเร็ว จนมีเด็กผู้หญิงในแก๊งมายืนอยู่กลางถนน เจนเห็นอย่างนั้น เจนยิ่งเหยียบคันเร่งเข้าไปชนเด็กคนนั้นอย่างจัง จนเธอตายคาที่ เจนขับรถหนีออกมาจากป่าได้ และตรงไปยังในเมือง ก่อนที่เธอจะขับพุ่งเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ที่กำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่ เจนได้ลงจากรถและเดินตรงไปหาพวกเขา และเธอก็ได้สลบไป เธอได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขา ขณะที่ทุกคนอยู่ในห้องเพื่อดูอาการของเธอ ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาหญิงรายหนึ่งในห้อง เธอก็ได้เดินออกไปคุยโทรศัพท์ด้วยความกังวลใจ เจนรู้สึกไม่ดีแล้ว เธอมองไปรอบๆ ก็ได้ไปเจอรูปของเบสติดอยู่ที่ฝาผนังของบ้าน แสดงว่าที่นี่คือบ้านของเบส และคนที่นี่ย่อมรู้จักเขาเป็นอย่างดี ถ้าอยู่ต่อไปคงไม่ดีแน่ๆ เจนจึงบอกให้โทรหาตำรวจให้หน่อย แต่ก็ไม่มีใครโทร เจนจึงขอเข้าห้องน้ำ พอเธอเข้าไปในห้องน้ำ เจนรู้เลยว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน และเสียงข้างนอกก็กำลังโวยวายกันอยู่ เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น เจนจึงหยิบมีดโกนหนวดเพื่อมาป้องกันตัวเอง จนมีคนพังประตูห้องน้ำเข้ามาหาเธอ เธอก็ได้พบกับเบสและพ่อของเขา เบสมันได้บอกไปว่า ผู้หญิงคนนี้ฆ่าพวกเด็กๆ เจนพยายามอธิบายว่า พวกมันฆ่าแฟนฉัน ฉันจึงต้องป้องกันตัวเอง แต่พ่อของเบสก็ไม่ฟัง เขาได้จับตัวของเจน แต่ชายคนได้บอกไปว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า แต่พ่อของเบสไม่ฟัง เขาจะจัดการเอง พ่อของเบสจึงสั่งให้เบสขึ้นไปบนห้องซะ พอเบสขึ้นไปบนห้อง เจนก็ถูกลากเข้าไปในห้องน้ำ ได้ยินแต่เสียงกรีดร้องของเจนด้วยความเจ็บปวด ส่วนเบสมันก็ยืนดูตัวเองที่หน้ากระจก และลบคลิปที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ออกทั้งหมด เอาแว่นของสตีฟมาใส่ เหมือนภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งหมด และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Eden Lake หาดนรก สาปสวรรค์ หนังในปี 2008 ครับ ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ